สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะมาแนะนำ3วิธีเย็บป้ายทอและป้ายพิมพ์ลาเบลแบบพับซ้ายขวากันค่ะ แต่ละวิธีจะเป็นแบบไหนบ้างมาชมกันเลย วิธีที่ 1 เย็บซ้ายขวาแบบปกติ การเย็บซ้ายขวาแบบปกติจะเป็นที่นิยมมากที่สุด เส้นด้ายที่ใช้เย็บด้านบนควรใช้สีตามสีพื้นของป้ายลาเบล
เพื่อให้สีของเส้นด้ายกลมกลืนกับสีของตัวป้ายค่ะ
เส้นด้ายที่ใช้เย็บด้านล่างควรใช้สีตามสีพื้นของตัวสินค้า เพื่อให้เห็นเส้นด้ายน้อยที่สุดค่ะ การเย็บลักษณะนี้จะเห็นรอยเย็บที่ฝั่งซ้ายและฝั่งขวา แต่ให้ความแข็งแรงยึดติดกับตัวสินค้าได้ดีค่ะ
วิธีที่ 2 เย็บซ้ายขวาแบบซ่อนเส้นด้าย
ทำรอยมาร์กบนตัวป้ายลาเบล เส้นด้ายที่ใช้เย็บด้านบนควรใช้สีตามสีพื้นของป้ายลาเบล
เพื่อให้สีของเส้นด้ายกลมกลืนกับสีของตัวป้ายค่ะ
เส้นด้ายที่ใช้เย็บด้านล่างควรใช้สีตามสีพื้นของตัวสินค้า เพื่อให้เห็นเส้นด้ายน้อยที่สุด วิธีนี้จะใช้เวลาและความชำนาญในการเย็บมากกว่าแบบอื่นๆ การเย็บลักษณะนี้จะไม่เห็นรอยเย็บสามารถโชว์ตัวป้ายลาเบลได้มากขึ้นค่ะ วิธีที่ 3 เย็บซ้ายขวาแบบย้ำ2จุด ตัวป้ายตัดชิ้นรีดพับเรียบร้อยจากโรงงาน วิธีนี้จะใช้เวลาในการเย็บป้ายน้อยกว่าวิธีอื่นๆ และเห็นเส้นด้ายน้อยค่ะ วิธีการเย็บแบบนี้กำลังเป็นที่นิยมในกลุ่มเสื้อผ้าแบรนด์ดังๆ การเย็บลักษณะนี้จะเน้นความธรรมชาติในการเย็บป้ายนะคะ
เพื่อนๆท่านไหนที่สนใจหรือมีข้อสงสัยสามารถสอบถามเพิ่มเติมตามช่องทางด้านล่างได้เลยนะคะ ถ้าดูแล้วชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้แอดมินนะคะ ขอบคุณค่ะ